คัดมาให้แล้ว 5 ตัวละครที่เขาอาจจะรอดในสถานการณ์นั้น ถ้าเขาทำแบบนี้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องผ่าพิภพไททันนะครับ วันนี้ผมมาด้วยประเด็นที่ว่าพวกเขาอาจจะรอดถ้าทำแบบนี้นะครับ แน่นอนว่าเรื่องผ่าพิภพไททันเป็นอนิเมะที่มีเหตุการณ์ชี้เป็นชี้ตายอยู่ตลอดเวลาเลย สถานการณ์แบบนั้นถ้าตัดสินใจแบบนี้ก็อาจจะตายก็ได้ สถานการณ์แบบนี้ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นเราอาจจะตายก็ได้ มันจะมีเรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นตลอดเวลาให้เราได้เห็นเลยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันจะมีสถานการณ์บางสถานการณ์นะครับที่ผมรู้สึกว่ามีการพลิกบทตึ๊ดนึงนะครับผมตัวละครตัวนั้นก็อาจจะรอดขึ้นมาได้เลยนะ ซึ่งวันนี้ผมคัดมาให้เป็นสัญลักษณ์ 5 ตัวละครก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวท่านผู้ชมนึกออกนอกจากนี้นะครับในรูปแบบใกล้ๆกันท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์เสริมกันได้อีกทีนึงนะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมใช้คำว่าอาจจะรอดนะครับ คือแบบว่าต่อให้เขาทำแบบนี้เขาก็อาจจะยังตายอยู่ดี แต่ที่จริงแล้วถ้าเขาทำเขาจะมีโอกาสรอดมากกว่าก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็เป็นการวิเคราะห์เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และถ้าท่านผู้ชมพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า 5 ตัวละครที่ผมคัดมานั้นมีใครกันบ้างครับ คนแรกเลยนะครับมาเซลครับผมมาเซลก็คือเป็นหนึ่งในนักรบชาวมาเลที่ร่วมภารกิจกับไลเนอร์เบอร์โทแล้วก็แอนนี่นะครับเข้าไปเพื่อที่จะชิงพลังไททันนั่นเองครับซึ่งสถานการณ์ของมาเซลนะครับต้องเรียกว่าเป็นการตายที่แบบเสียดายเสียดายพลังไททันกรามมากเลยนะก็คือว่าทั้ง 4 คนเนี่ยถือครองพลังไททันใช่ไหมครับแล้วก็ไปที่เกาะพาราดีเพื่อดำเนินภารกิจ แต่ระหว่างที่มีการพักอยู่ที่คืนคืนหนึ่งครับคืนนั้นเนี่ยมีการพูดคุยของมาเซลกับไรเนอร์ว่าตัวมาเซลบอกไรเนอร์ไปว่าที่ไรเนอร์ได้สืบทอดพลังไททันเกราะมาเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยไปพูดกับทหารชาวมาเลบอกว่าเนี่ยน้องชายตัวเองไม่ได้เรื่องเลยแต่ว่าไรเนอร์เขาดีกว่านะอย่างเงี้ยคือมีการเป่าหูกองทัพมานิดนึงนะครับทำให้ไรเนอร์ได้รับสืบทอดพลังไททันเกราะอย่างที่เรารู้กันเนาะส่วนตัวไรเนอร์เองก็ช็อกโลกนะครับว่าเอ้าที่กูได้พลังไททันเกราะเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะความสามารถกูเหรอนะครับเพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยไรเนอร์ก็โดนพอโก้ที่เป็นน้องชายของมาเซลเนี่ยดูถูกไว้เหมือนกันนะครับว่าเป็นแค่ไอทีโลนู่นนี่นั่นอย่างนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยการคุยมันก็เกิดบทสนทนาขึ้นใน4คนนะแล้วทีนี้พอมาเซลเขาเล่าให้ฟังไรเนอร์ก็มีการอึ้งๆนะครับช็อกๆส่วนมาเซลเองก็รู้สึกผิดนะแต่ก็ไม่สบายใจก็เลยตัดสินใจที่จะสารภาพกับไรเนอร์แล้วก็ขอโทษไรเนอร์ไปนะครับระหว่างที่ทุกคนกำลังแบบอึ้งๆนิ่งๆมึนๆกันอยู่นะครับผมมันมีไททันตัวหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาซึ่งไททันตัวนั้นก็คือยูมีนั่นเองครับโดยที่ตอนนั้นเนี่ยเป็นไททันไร้สตินะครับแล้วก็จับมาเซลเข้าไปซึ่งสถานการณ์นั้นนะครับเรียกว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เสี้ยววินาทีจริงๆนะแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนเนาะก็คือว่ามาเซลถูกจับเข้าไปและทีนี้ไททันยูมีก็กินมาเซลเข้าไปแล้วก็กลับเป็นมนุษย์นั่นเองครับซึ่งที่จริงสถานการณ์นี้เนี่ยมันเกิดได้หลายหน้ามากเลยนะคือถ้าเกิดว่ามาเซลเนี่ยเขาทันเวลาสักนิดนึงนะครับเขาอาจจะแปลงร่างเป็นไททันได้ถูกปะถ้าเขาแปลงเป็นไททันตอนนั้นทันเวลาปุ๊บเนี่ยมาเซลก็จะไม่ตายครับหรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่มาเซลถูกจับกินใช่ไหมแอนนี่เบอร์โทไลเนอร์นี่คือแบบหนีก่อนหนีตายก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะไม่เคยเผชิญหน้ากับไททันไร้สติแบบจังๆหน้าแบบนี้นะคือถ้าเกิดว่าเห็นไททันปรากฏตัวขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าตอนนั้นเป็นสถานการณ์เอาตัวรอดมีใครคนใดคนหนึ่งรีบแปลงร่างเป็นไททันก่อน ยกเว้นเบอร์โทรนะเพราะถ้าเบอร์โทรแปลงตอนนั้นคือแบบน่าจะเละกันหมดนะครับคือถ้าอย่างไรเนอร์ถ้าเกิดว่าแอนนี่อย่างเงี้ยเขาสามารถแปลงร่างเป็นไททันทันจังหวะที่ยูมีจะจับมาเซลกินเข้าไปอาจจะพอมีเวลาให้ช่วยมาเซลออกมาได้ครับพอทุกคนหนีออกไปเสร็จแล้วใช่ไหมครับไรเนอร์ก็คิดว่าเพื่อนๆถูกจับกินไปหมดแล้วด้วยหรือเปล่าเนาะด้วยความที่แบบไม่รู้แล้วก็ประสบการณ์ยังน้อยอยู่ใช่ไหมอยู่ๆแอนนี่ก็ตามมาทันแล้วแอนนี่ก็มีการด่าไรเนอร์ไปนะครับคือมีการพูดคุยมีการวิเคราะห์สถานการณ์กันตรงนั้นแล้วแอนนี่เนี่ยก็บอกไรเนอร์ไปเลยว่าถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ไรเนอร์สามารถใช้ความใจเย็นได้สักนิดหนึ่งนะเราก็อาจที่จะช่วยมาเซลได้ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งเป็นบทสนทนาที่พูดมาแล้วก็เห็นได้ชัดเจนว่าถ้าเกิดว่ามีใครที่แบบใจเย็นไม่ตกใจไม่หวาดกลัวไม่หนีก่อนอย่างเงี้ยอาจจะไม่ทำให้มาเซลต้องตายหรือกระทั่งตัวมาเซลตอนนั้นนะครับเท่าที่ผมรู้นะการแปลงร่างเป็นไททันนะครับอาจจะใช้วิธีการกัดลิ้นตัวเองกัดปากตัวเองยังไงก็ได้ให้เกิดแผลแล้วก็แปลงร่างเป็นไททันตอนนั้นก็ยังทันเวลานะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยอย่างที่บอกครับต่อให้ทุกคนจะมีพลังไททันที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตามแต่ด้วยประสบการณ์ที่ยังน้อยแล้วก็ยังเป็นเด็กอยู่เนาะทำให้ตัดสินใจได้ไม่ทันท่วงทีมาเซลก็เลยต้องส่งต่อพลังไททันกรามให้กับยูมีไปอย่างน่าเสียดายนั่นเองครับสถานการณ์ต่อมานะครับผมให้เป็นสถานการณ์ตอนที่คุณมิเคะไปเผชิญหน้ากับไททันสัตว์ป่ากันละกันนะครับตัวละครมิเคะหรือจะเรียกว่ามิเกะก็ได้นะครับผมมันเขียนว่า MIKE ใช่ไหมก็ออกเสียงได้2แบบไปนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมขอเรียกว่ามิเคะเนาะคุณมิเคะนะครับผมเขามีการไปถ่วงเวลาให้กับพวกทหารที่จะพาพวกหน่วยสำรวจที่อยู่ในรุ่น104ไปยังสถานที่ที่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีเหตุการณ์ว่าวอโรเซ่ถูกเจาะเข้ามาหรือเปล่าทำให้มีไททันเข้ามาเดินอยู่ในนี้ได้นะครับแล้วคุณมิเคะก็มีการไปต่อสู้กับพวกไททันที่บุกเข้ามาครับจังหวะที่กำลังต่อสู้กับพวกไททันอยู่นะครับก็ได้เจอกับไททันตัวหนึ่งคาดว่าน่าจะเป็นไททันวิปริตนั่นก็คือไททันสัตว์ป่านั่นเองครับและระหว่างที่เจอนะครับผมก็ไอไททันสัตว์ป่ามันจับม้าของมิเคะแล้วก็ปาใส่มิเคะทำให้มิเคะเสียจังหวะโดนไททันไร้สติจับเข้าให้ครับพอโดนจับปุ๊บกระโดดกัดเข้าไปทีหนึ่งเรียกว่าได้รับบาดเจ็บนะครับซีกเนี่ยก็มีการเดินมาพูดกับไททันตนนั้นนะครับว่าปล่อยมันก่อนสิฉันต้องการคุยกับมันซะหน่อยแล้วซีกที่อยู่ในร่างไททันก็มีการพูดคุยกับมิเคะตอนนั้นครับตอนนั้นมิเคะคงงงหลายแบบว่า1คือไอ้ไททันตัวเมื่อกี้มันจับมากูได้ไง2ไททันตัวนี้มันพูดได้3คือมันถามเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติมันรู้หรือมันสงสัยหรือมันอะไรตอนนั้นมิเคะคงแบบอึ้งๆงงๆนะครับและทีนี้เนี่ยไททันสัตว์ป่าเองก็งงๆเหมือนกันว่าก็คุยภาษาเดียวกันแต่ทำไมมันไม่ตอบว่านะครับก็เลยมีการเอาอุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติของมิเคะออกมาครับผมและทีนี้ก็เดินจากไปครับและอยู่ๆนะครับผมตอนนั้นน่ะสถานการณ์ตอนนั้นก็คือมันจะมีไททันประมาณ4ตัวนะครับซึ่งกำลังล้อมมิเคะอยู่เลยนะกำลังล้อมอยู่นะแต่ทีนี้เนี่ยครับเหมือนกับว่าทุกตัวเนี่ยอยู่ในคำสั่งของซีกว่าอย่าเพิ่งขยับตัวอย่าเพิ่งทำอะไรนะอย่างนี้และทีนี้พอซีกเดินจากไปมิเคะนึกคึกอะไรไม่รู้ครับผมนึกถึงคำพูดที่คุยกับนานาบะมาก่อนหน้านี้ว่าถ้าเกิดว่ามนุษย์ไม่ยอมต่อสู้มนุษย์ยอมแพ้เมื่อไหร่นั่นคือมนุษย์พ่ายแพ้แล้วจริงๆและอยู่ๆนะครับผมมิเคะที่เหลือแค่ดาบเนาะตอนนี้ไม่มีอุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิติแล้วไม่มีม้าแล้วอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีทางที่จะต่อสู้ได้แล้วใช่ไหมครับถ้าจะต่อสู้ก็ต่อสู้โง่ๆด้วยดาบที่ถืออยู่ในมือเลยและอยู่ๆเนี่ยดาบที่ถืออยู่ในมือก็ส่งให้จิตวิญญาณนักสู้ของมิเคะมีการตะโกนไปว่าย่า พอตะโกนย่าเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ไททันสัตว์ป่ามันได้ยินครับผมพอมันได้ยินเสร็จปุ๊บเนี่ยมันหันมาหาพวกไททันไร้สติที่ล้อมมิเคะอยู่ด้านหลังเนาะคือบอกว่าตอนนี้ขยับได้แล้วนะแล้วพวกไททันนั้นก็วิ่งเข้ามารุมมิเคะครับผมและมิเคะก็โดนสังหารอย่างน่าเวทนานั่นเองครับคือตรงนี้นะครับผมถ้าให้พูดกันง่ายๆเลยนะผมถึงตั้งชื่อคลิปว่าอาจจะรอดไงนะครับคือที่จริงแล้วเนี่ยมีการถกเถียงกันเหมือนกันนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเป็นประเด็นได้ไงผมก็ไปอ่านนะที่ต่างชาติก็มีนะครับของไทยเนี่ยในกลุ่ม Facebook ผมก็เคยเห็นอยู่ประมาณโพสต์2โพสต์เนาะมีการพูดถึงว่าฉากเนี่ยถ้ามิเคะเขาไม่ตะโกนไปหาไททันสัตว์ป่าอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นไปได้ไหมว่าซีกจะเดินไปเลยแล้วทีนี้พวกไททันที่เหลือมันก็จะยืนนิ่งๆแล้วทีนี้มิเคะก็รีบใช้จังหวะนั้นเนี่ยในการที่จะวิ่งหนีไปอย่างเงี้ยครับเพราะสังเกตได้ง่ายๆนะตอนที่มิเคะมีการตะโกนใส่ไททันสัตว์ป่าพวกไททันด้านหลังมันก็ไม่อะไรเนาะเพราะว่ามันอยู่ในคำสั่งของซีกที่ว่าอยู่เฉยๆอย่าเพิ่งขยับใช่ไหมถ้าเกิดว่ามิเคะไม่ยอมตะโกนแล้วก็แอบจิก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 เดินไปเรียกว่าแบบแอบหนีไปแล้วก็ให้ไททันสัตว์ป่ามันเดินไปเลยพวกนี้ไททันพวกนั้นมันอาจจะยังนิ่งอยู่และทีนี้ถ้ามิเคะโชคดีไปเจอกลุ่มทหารก็อาจจะขี่ม้าแล้วก็รอดชีวิตไปอะไรแบบนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นสถานการณ์อีกอันหนึ่งที่จิตวิญญาณความเป็นนักสู้ของมนุษยชาติในตัวมิเคะมันพุ่งพล่านขึ้นมาพอดีครับผมพอตะโกนปุ๊บไททันสัตว์ป่าก็เลยสั่งให้พวกไททันเนี่ยรุมเล่นงานเจ้ามนุษย์คนนี้ได้เลยอะไรแบบนั้นนะครับสถานการณ์ต่อมานะครับผมคือสถานการณ์ที่ต่อมาจากของมิเคะเมื่อกี้นะครับก็คือเป็นสถานการณ์ที่นานาบะเกลเกอร์เฮนนิงแล้วก็ลินเน่นะครับผมเขาก็พาพวกคอนนี่ไรเนอร์เบอร์โทฮิสตอเรียแล้วก็ยูมีเนี่ยเข้าไปหลบที่ปราสาทแห่งหนึ่งนะครับซึ่งสถานการณ์นั้นนะครับปราสาทเนี่ยถูกบุกโดยไททันที่ซีกมีการสั่งการไว้นะครับปกติไททันมันต้องไม่เคลื่อนที่ตอนกลางคืนใช่ไหมแต่ว่าซีกมีการสั่งให้กำจัดพวกมนุษย์ที่อยู่ที่ปราสาทนั้นให้หมดไปครับซึ่งแน่นอนว่าเฮนนิงกับลินเน่เนี่ยโดนซีกปาหินใส่เข้าไปครับซึ่งสถานการณ์ตรงเนี้ยผมเชื่อว่ามันเป็นการลอบโจมตีซึ่งเป็นการตายตามปกติที่ผมจะใช้คำว่าถ้าเกิดว่าหลบหินได้ก็ไม่ตายแล้วอันเนี้ยมันธรรมดาเกินไปครับผมของลินเน่กับเฮนนิงเนี่ยไม่รู้จะนับได้หรือเปล่าแต่ว่ามันจะมี2คนที่ผมนับได้ก็คือนานาบะกับเกลเกอร์ครับซึ่ง2คนเนี้นะครับเขาตายหลัง2คนเมื่อกี้นะแต่ว่าการตายของพวกเขา2คนอาจจะไม่เกิดขึ้นถ้าเกิดว่าเขาไปรวมตัวกับพวกทหารรุ่น104ก่อนครับซึ่งสถานการณ์เนี่ยมันบีบคั้นตรงที่ว่าพอลินเน่กับเฮนนิงตายไปปุ๊บเนี่ยครับไททันสัตว์ป่ามันสั่งให้ไททันที่เหลือนะครับมาลุมโจมตีต่อครับผมหมายความว่าที่ทั้ง4คนเมื่อกี้ลินเน่เฮนนิงนานาบะแล้วก็เกลเกอร์รุมโจมตีไททันเข้าไปเนี่ยไททันตายไปเยอะแล้วนะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันยังมีเสริมมาอีกเป็น10เลยซึ่งการมาของไททันครั้งนี้เนี่ยเรียกว่าสถานการณ์สิ้นหวังแล้วแต่นานาบะกับเกลเกอร์ก็ยังฝืนที่จะต่อสู้กับไททันต่อไปโดยที่ว่าแก๊สเนี่ยมันเริ่มหมดแล้วนะครับแก๊สเริ่มหมดใบมีดดาบก็ไม่เหลือแล้วอย่างเงี้ยก็ยังฝืนที่จะต่อสู้ต่อไปทำให้2คนเนี่ยค่อยๆโดนพวกไททันไล่ต้อนไปจนจบชีวิตลงทั้งคู่เลยครับซึ่งสถานการณ์ตรงนี้ถามว่าเขาจะรอดได้ยังไงเนาะไม่เหมือนกับ2คนเมื่อกี้2คนเมื่อกี้โดนลอบโจมตีตายไปแต่ว่านานาบะกับเกลเกอร์ถ้าเขารู้ว่าดาบหมดแล้วแก๊สไม่เหลือแล้วอย่างเงี้ยจังหวะที่แก๊สเหลือน้อยมากๆเขาอาจจะปลีกตัวขึ้นไปรวมตัวกับพวกทหารรุ่น104ที่เป็นรุ่นน้องอย่างเงี้ยก็อาจจะรอดเพราะว่าสถานการณ์ตอนนั้นน่ะสุดท้ายแล้วพวกไททันมันรุมโจมตีไล่ต้อนเข้ามา ยูมีมีพลังไททันอยู่สุดท้ายแล้วยูมีก็คงต้องแปลงร่างเป็นไททันเพื่อปกป้องฮิสโตเรียอยู่ดีครับแต่ว่าก็นั่นแหละครับนานาบะกับเกลเกอร์เลือกที่จะต่อสู้จนวินาทีสุดท้ายแล้วก็ถูกไททันจับแดร็กสเกี้ยงเลยครับผมแต่ก็อาจจะเป็นแบบศักดิ์ศรีของรุ่นพี่เนาะที่ต้องปกป้องรุ่นน้องจนตัวตายอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าก็เป็นที่น่าเสียดายว่าเขาอาจจะรอดถ้าเกิดว่ายอมถอยก้าวหนึ่งเพื่อมาตั้งหลักแม้ว่าจะต่อสู้ไม่ได้ก็อาจจะได้ตายพร้อมทหารรุ่น104หรืออาจจะรอดชีวิตถ้ายูมีแปลงเป็นไททันอย่างที่ผมว่าไปครับสถานการณ์ต่อมานะครับผมคือเป็นการสถานการณ์ต่อมาเป็นการตายของตัวละคร1ตัวแต่ผมใช้คำว่ามีตัวละครที่อยู่เบื้องหลังอีกหลายตัวครับตัวละครนั้นมีชื่อว่าคาเว่นนั่นเองครับคาเว่นเป็นลูกน้องของเคนนี่แอคเคอร์แมนนะครับในช่วงซีซั่น3เนาะศึกการปฏิวัติศึกการชิงอำนาจมาแล้วก็ให้ราชินีที่แท้จริงขึ้นครองบัลลังก์ในกำแพงอย่างนี้นะครับมันจะมีช่วงสุดท้ายที่รอดเรสกลายเป็นไททันแล้วก็ถ้ำของไททันเนี่ยมันมีการถล่มลงมานะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยพวกเอเรนก็ตกอยู่ในอันตรายเหมือนกันนะครับโชคดีว่าเอเรนเนี่ยสามารถใช้พลังแข็งตัวในการรอดมาได้แต่ว่าในถ้ำที่มีพวกลูกน้องของเคนนี่อยู่มากมายอย่างเงี้ยครับมันค่อยๆเริ่มถล่มลงมาเรื่อยๆถล่มลงมาเรื่อยๆเสร็จปุ๊บเนี่ยเคนนี่เขาก็กำลังพยายามที่จะหลบหนีนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มถล่มจากด้านลึกไปก่อนครับคาเว่นแล้วก็ลูกน้องคนอื่นของเคนนี่อย่างเงี้ยครับค่อยๆไล่มาค่อยๆไล่มาคือแบบจะมาช่วยหัวหน้านั่นแหละนะครับแล้วทีนี้เนี่ยก็โดนเคนนี่ด่าไปหนึ่งดอกครับผมว่าไอ้พวกบ้าอย่าเข้ามานะเราก็จะได้เห็นว่าพวกคาเว่นนะครับค่อยๆโดนหินด้านบนถล่มลงมาซึ่งทุกคนเนี่ยมีอุปกรณ์เคลื่อนย้ายสามมิติที่สามารถล่องไปล่องมาได้นั่นแหละครับแต่พอถ้ำมันถล่มปุ๊บตัวเองร่วงลงมาปั๊บก็หาจังหวะบินกลับขึ้นมาไม่ได้เรียกว่าทั้งคาเว่นแล้วก็พวกลูกน้องของเคนนี่คนอื่นตายยกแก๊งกันเลยครับซึ่งสถานการณ์ตรงนี้นะครับถามว่าจะรอดเนี่ยรอดได้ยังไงนะก็คือว่าพอรู้ว่าถ้ำถล่มลงมาปุ๊บเนี่ยให้หาจังหวะรีบหนีขึ้นไปบนพื้นดินก่อนอย่างเงี้ยเพื่อไม่ให้ถ้ำมันถล่มลงมาเนาะก็อาจจะมีโอกาสรอดนะครับตัวเคนนี่เองเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าตรงเนี้ยเขาถือว่าหลบหนีได้ดีมากครับก็คือได้รับบาดเจ็บได้รับความเสียหายจากการที่ว่าไททันรอดเรสแปลงร่างเสร็จปุ๊บมันมีลมร้อนที่เข้ามาโจมตีพวกมนุษย์ได้ด้วยนะครับตอนนั้นเคนนี่ก็ได้รับบาดเจ็บแต่ก็ยังหาช่องทางที่จะหนีรอดออกมาได้ครับแต่ลูกน้องเรียกว่าโดนฝังกันทั้งแก๊งเลยนั่นเองนะตัวละครต่อมานะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับผมให้เป็นสัญลักษณ์ได้1คนแต่ว่ามีอีกหลายคนที่ต้องตายไปสถานการณ์นี้ครับและพวกเขาอาจจะรอดถ้าพวกเขาทำตามที่ผมบอกดังนี้นะพูดถึงสถานการณ์ก่อนนะครับนั่นก็คือสถานการณ์ที่ไททันมหึมากำลังจะแปลงร่างในศึกกู้คืนวอร์มาเรียครับตอนนั้นพวกนักรบของชาวมาเลก็มีการมาต่อสู้ปะทะกับพวกหน่วยสำรวจใช่ไหมแล้วมันมีการปรากฏตัวของเบอร์โทเข้ามาครับแล้วเบอร์โทเนี่ยเขากำลังจะแปลงร่างเป็นไททันมหึมาซึ่งมีการบอกกับไรเนอร์ไว้ก่อนนะครับว่าตอนนี้เขาจะแปลงร่างแล้วถ้าเกิดว่าไรเนอร์ยังพอมีสติอยู่ยังสามารถฟังคำพูดของเบอร์โทให้เข้าใจได้ให้นอนหงายหน้าขึ้นซะเพื่อให้แบบท้ายทอยมันอยู่กับดินแล้วทีนี้แรงระเบิดของไททันมหึมามันจะได้ไม่ทำให้ไรเนอร์ตายนะครับซึ่งไรเนอร์ทำได้ตามนั้นจริงๆครับผมแต่ว่ามันจะมีพวกหน่วยของฮันจิครับที่พุ่งทะยานเข้าไปเพื่อที่จะไล่ตามเบอร์โทหรือยังไงนี่แหละครับแล้วก็จะไปดูว่าไททันเกราะเนี่ยมันเป็นยังไงซึ่งตอนนั้นสถานการณ์คือแบบว่าเป็นทางตันเลยครับไรเนอร์ก็คือนอนหงายใช่ไหมทีนี้พวกหน่วยสำรวจก็ไม่สามารถทำอะไรไรเนอร์ได้ก่อนแล้วส่วนเบอร์โทเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆบริเวณนั้นแล้วก็แปลงร่างเป็นไททันไปครับซึ่งสถานการณ์ตรงนี้นะครับผมเราจะเห็นว่ามีโมบลิสที่เป็นลูกน้องคนสนิทของฮันจินะครับผลักฮันจิเนี่ยร่วงลงบ่อน้ำไปนะครับส่วนตัวโมบลิสก็โดนแรงลมร้อนของไททันมหึมาเป่าซะหายเกลี้ยงเลยครับผมและเราก็จะได้เห็นว่า นอกจากตัวโมบิทแล้วยังมีอีกหลายคนที่เป็นหน่วยของฮันจินี่แหละครับเรียกว่าดับกันยกทีมเลยเนาะซึ่งตรงนี้สถานการณ์แก้ไขได้ยังไงครับแก้ไขได้ง่ายๆเลยก็คือเราจะเห็นว่าตัวมิคาสะกับอามินนะครับตอนที่ได้คุยกับเบอร์โทเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็บอกนะครับว่าตอนนี้ห้ามเข้าใกล้เบอร์โทเป็นอันขาดเพราะถ้าเขาแปลงร่างขึ้นมาปุ๊บแรงลมมหาศาลจะทำให้โดนเป่าเละกระจุยแน่นอนนะครับซึ่งมิคาสะห้ามอามินแล้วก็พลทหารรุ่น104แจนคอนนี่ซาชาอยู่ในนั้นหมดเลยแล้วก็เอเรนก็อยู่ห่างๆจากเบอร์โทตอนนั้นด้วยครับซึ่งสถานการณ์ตรงนี้แหละครับผมมันเป็นคำถามนะว่าทำไมพวกหน่วยฮันจิไม่รออยู่บริเวณที่ออกห่างจากเบอร์โทหรือทุกคนก็น่าจะมีการพูดคุยกันก่อนแล้วไหมว่าการที่เบอร์โทเขาแปลงร่างเนี่ยมันจะเกิดแรงระเบิดมหาศาลทำให้เป็นอันตรายได้ง่ายๆเลยนะอะไรเงี้ยแต่ทุกคนก็ยังแบบมีการฝืนที่จะเข้าไปใกล้เบอร์โทนะครับแล้วทีนี้เนี่ยด้วยความใกล้ชิดตรงนั้นทำให้เบอร์โทแปลงร่างเสร็จปุ๊บเนี่ยโมบลิสแล้วก็หน่วยของฮันจิเนี่ยต้องตายไปหมดเลยครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราว5ตัวละครที่เขามีโอกาสรอดถ้าเขาทำตามที่ผมบอกเมื่อกี้ไปนะครับซึ่งมันก็เป็นการพลิกบทเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็เป็นสถานการณ์เฉพาะหน้าที่ใช้คำว่าการตัดสินใจของตัวละครเนี่ยมันก็ส่งผลต่อบทของเขาว่าเขาจะต้องจบชีวิตลงที่นี่ไปก็ตามที่ผมได้เล่าให้ฟังไปครับถ้าผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ5คนที่ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้นะครับมีมุมมองด้านอื่นไหมหรือมีตัวละครอื่นไหมที่อยู่ใน scope ใกล้ๆนี้นะครับเอาเป็นแบบสถานการณ์เฉียดเป็นเฉียดตายอย่างเงี้ยถ้าผู้ชมมีมุมมองคล้ายๆแบบนี้ก็สามารถเอามาเม้นเสริมกันได้เลยครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเอาสถานการณ์ที่มันใกล้เคียงกันในคลิปอะครับที่แบบเกือบๆตายแต่ว่าถ้าทำอย่างนี้ก็ไม่ตายไม่เอาสถานการณ์แบบอย่างของมาโลที่ไปร่วมศึกกู้คืนวอร์มาเรียอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามาโลไม่เข้าไปร่วมศึกกู้คืนวอร์มาเรียก็คงรอดชีวิตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างนั้นนะมันกว้างไปครับผมก็ลองดูว่ามีสถานการณ์ไหนไหมที่เข้าเขาประมาณนี้ท่านผู้ชมก็มาคอมเมนต์ในมุมมองของท่านผู้ชมกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ